One, two, three, come on!
Come on, come on.
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป สาวทรานซิสเตอร์หวานนะเออรักฉันไหม รักกันไม่เพียงว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ teacher เป็นใครคะ ชาวนาค่ะ ชาวนาภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆ Farmer ชาวนา Farmer ชาวนา ชาวนา วันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ teacher จะพาเด็กๆไปแปลความหมายของคำค่ะ ก่อนที่จะเรียน วันนี้เราไป conversation กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Conversation Week 11 and 12. How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I go to school by car. ฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์ I go to school by car. ฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์
หลังจากที่เรา converse กันเรียบร้อยแล้ว เราไปทำอะไรกันต่อคะ ถูกต้องค่ะ เราไปลับสมองกันค่ะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียม Number one กระดาษ paper paper. Number two ดินสอ pencil pencil. Number three ยางลบ eraser eraser พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ
First of all, it's time to do a brain wave. ลับสมองข้อที่หนึ่ง อาโปแปลว่าอะไร ใช่ค่ะ อาโปแปลว่าน้ำ ลับสมองข้อที่สอง เอกาแปลว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วนะคะ เอกาแปลว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ ลับสมองข้อที่สาม ปีจอคือปีอะไรคะ เก่งมากค่ะ ปีจอคือปีสุนัขนั่นเอง
แปลความหมายของคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
สุกร คือหมู สุกรคือหมูนั่นเองค่ะ เด็กๆ ตัวต่อไปค่ะ วิลา ก็คือแมว วิลา ก็คือแมวนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะ วานร ก็คือลิงนั่นเองค่ะ วานร ก็คือลิงนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวต่อไปค่ะ กุญชร ก็คือช้าง กุญชร ก็คือช้างนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะ วิหก ก็คือนกค่ะ วิหก ก็คือนกนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะ มัจฉา ก็คือปลา มัจฉา ก็คือปลานั่นเองค่ะเด็กๆ เราได้แปลความหมายของคำไปแล้ว เช่น สุกร แปลว่าหมู วานร แปลว่าลิง วิหก แปลว่านกค่ะ เด็กๆ Teacher ก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านในช่วงนี้ในการเรียนออนไลน์นะคะ ก่อนจะจากกัน ถ้าท่านผู้ปกครองออกไปข้างนอก ก็ช่วยระวังตัวเองด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ
Now it's time for reading. Now it's time for reading. Reading time. Reading time. Now it's time for reading. Now it's time for reading. Reading time. Reading time.